เพื่อนผู้ชายตัดบอลได้เปิดมาโอ้โหติด โอ้โหลูกนี้ทิ้งบอล ดูด้วยนะครับดูด้วยเก็บ ดูนะเข้าป่าดูด้วยตรงไหน
ครับสวัสดีครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ
ขอบอลหน่อยครับบอลลูกหนึ่ง
กับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์นะครับ
ดูตำแหน่งบอลที่ออกด้วยนะครับ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามแกนคลิปเปอร์อาจารย์วิโรจน์นะครับ
จะได้ไปเก็บ นะครับ
นี่นะครับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์นะครับ แล้วก็มีสามสาวแซบสะอื้นนะฮะ แล้วก็คุณผุดผ่องเป็นยองใหญ่นะครับรายการอาหารแดกด่วนนะฮะ <laughs> ครับผม วันนี้ก็จัดอยู่สี่แยกจ่าเฉยนะครับ
ก็เป็นลูก เตะมุม ของเพื่อนผู้ชายครับลูกนี้
แต่ละทีมนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะช่วยกัน
อ้าวเบอร์ 57 ลงไปทำไมครับ ลงไปเป็นภาระของคนอื่นอีกแล้วครับ
เพื่อนฮะเพื่อนช่วยเพื่อนฮะอัคคีภัยร่วมใจเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะครับ
นี่พี่เตี้ยจากออมสินนะครับ
เนื่องจากบอสอิเล็กทรอนิกส์นะฮะร้านซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเกิด
บอลอยู่ที่เจ้าดำเจ้าดำข้ามมาที่กองกลางของ
อุบัติเหตุอัคคีภัยนะฮะ
ออกไปที่ริมเส้นให้เสียมานะ มองหาเพื่อนมาที่กลับมาที่เล่นหมายเลข8มาที่เจ้าดำเจ้าดำออกมาที่ 45 45มองตักโอ้โหลูกนี้สวยครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้แต่ออกมา
แล้วก็ เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะครับ พี่น้องเราไม่ทิ้งกันนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ
ตักข้ามไปลูกนี้แต่ฮัดตึงไม่ตึงครับ โอ้โหลูกนี้พี่ตะ
ที่ หลายๆท่านก็จัดกัน
สกัดออกไปก่อนนะครับ
เหมือนกันนะครับพี่น้องเรา
โอ้โหลูกนี้ล้มตัวสกัดออกไปไม่ออกด้วยนะครับโอ้โหลูกนี้สวยงามครับ
นะครับผม มีหลายๆท่านเลยนะฮะ
มาที่ครูชัยครูชัยหลอกนะครับครูชัยหลอก
มีครูชัยนะ เพื่อนครูชัยเพื่อนคนเพลง
เปิดข้ามมาที่เจ้าเป๊กล้ำหน้าครับลูกนี้
คุณไม้เดฟโฟไม้เดฟโฟนะฮะ
เนื่องจากตำแหน่งเจ้า
คุณอุเท
เป๊กอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าแล้วกลับลงมาเล่น
นการช่างนะครับผม ครับผม นี่นะครับบอสอิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็ขอบคุณเสียยกหน้านนท์นะครับ
เพื่อนคนเพลงจะ
มอบน้ำดื่ม
ตั้งเตะมา
36 แพ็คนะครับวันนี้
ที่หมายเลข 45
แล้วก็ อีกท่านนะครับ ผู้จัดการทีมนะทีซีรอ
ยังคาบอลไปครับเจอพิการ
นี่นะครับ
วิ่งประกบไปครับลูกนี้
พี่ธงนะครับพี่ธงชัยของเรานะครับนี่ผู้จัดการทีมนะ
ยังได้บอลยังครองบอลอยู่นะครับ
แล้วก็ผู้กองหนีนะครับผู้กองหนี
คืนมาที่ตึกรถตู้ตึกให้มาที่เจ้าบอลเจ้าบอลตากข้ามไปครับไม่ผ่านนะครับเจอเจ้าเอตักออกมา
ครับผม หลายๆท่านนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ ฟุตบอลการกุศล
ที่เจ้าอ๋องเจ้าอ๋องจับบอลยาวนิดนึง
อัคคีภัยร่วมใจ
มาที่จ่าจัดยิงครับลูกนี้โอ้โห
เพื่อน ช่วยเพื่อนฮะ
สวยครับสวยงามครับลูกนี้
เราจะไม่ทิ้งกันนะครับ
ยิงไกล
เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับผม
ขึ้นนำไปนะครับ 4 ประตูต่อ 2
ครับ แล้วก็มี ทีมช่างภาพนะฮะ บริษัทธีรพงษ์ไทยแลนด์นะครับ แล้วก็คุณธนวัฒน์นะฮะครับผมคนโสดนะฮะคุณธนวัฒน์หนุ่มโสด <laughs> ครับผมข้างหลังก็มีนะ มีกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ <laughs> นี่น้องก้าวนะฮะ น้องก้าวยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยโอ้โห
ชูเลยชูนิ้วเลย
โชว์นิ้วหน่อยครับ
ขึ้นมาครับตั้งเกมกันใหม่ครับสำหรับเพื่อนครูชัย
โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ครูชัยมาที่พิการ
<laughs> นี่ แหละครับน้องก้าวสุดหล่อนะครับพระเอกมิวสิกพระเอกละครพระเอกหนังครับ
ออกไปทางอ๋อง
ในแบบนะฮะรวมตัวรวมอยู่ในคนเดียวนะ
ของ ล็อกกลับมาที่เจ้าป๋อง
รายงานตัวนะครับชื่ออะไรครับ
นี่
น้องก้าครับ
น้องก้าวชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ป๋องตักข้ามาที่พิการ หาบอลนี้กับอาร์ตเจออาร์ตครับลูกนี้
จำชื่อจริงตัวเองไม่ได้ ชื่ออะไรครับชื่อจริง
ยัง
ท่าอะไรท่าอะไร
ตัก
อะไรนะท่าอะไรนะ
บอลได้ครับตักข้ามมา
สอน
ธนิสรนามสกุลอะไรครับ
ครับแต่ โดนเจ้าเป๊กออกข้างไปนะครับ
นามสกุลอะไร
จะได้
เดี๋ยวให้เวลาคิดอีกหนึ่งคืน
เพื่อนเพลงจะได้พุ่มออกมานะครับ
101
ออกข้างครับจะ
คุณร้อยเอ็ดอ้าวไม่ใช่พัทลุงเหรอ
เตะ มาจากประตูนะครับ
พัทลุงก็เป็น
โอ้อยู่
พัทลุงอยู่ที่ใต้
มาจากพัทลุงพัทลุงกับร้อยเอ็ดนะฮะ มารวมกันเป็นน้องก้าวนะครับ <laughs> นี่ครับเพื่อนคนเพลงเพื่อนคนเพลง
ก็ยังอยู่ในการแข่งขันในครึ่งแรกหลังนะครับ
นี่
ของฟุตบอลงานสวนคู่แรก
แล้วก็เพื่อน
นะครับ
ครูชัยเพื่อนครูชัยด้วย
ระหว่างทีมเพื่อนกำเพง FC
นะครับผม อ่ะ แล้วก็มีช่างภาพจาก
90ในชุดสีเหลืองพบกับทีมเพื่อนผู้ชัย
สื่อมวลชนออนไลน์นะครับ
ในชุดสีขาว
นี่
ลูกนี้ตักโอ้โหชนเสาครับ
ช่างภาพมาจากสื่อมวลชนออนไลน์นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ
มาที่เจ้าเอ
ครับ
ของบอลมาที่บัง ให้มาไม่ได้ครับ
อ้าวใครไม่เคยเห็นครับกระหัง
เดี๋ยวที่หมายเลข 45 ให้เจ้า
กินขนมจีนครับ
ครับ
ตึกเคาะ
ใครไม่เคยเห็นกระหังกินขนมจีนครับมาดูครับ
ติด โอ้โหลูกนี้ผู้ติดเซฟผู้สาประตู
นี่นะครับ มาจาก
เอาบัง
อันนี้พี่สมหมายมาจากปราจีน
มา บังยัง
ครับผมมากี่คนครับวันนี้
บอล มาที่ผู้ชัยผู้ชัย
ครับสองคนครับสองคน
ครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะ
เบียด เอาบอลได้ครับ
โอกาสหน้าไปเยี่ยมเลย
ลากขึ้นมาเองครับผู้
ไปจัดที่
ปราจีนบุรี
ชัย
ปราจีนนะฮะ
นี่
ครับผมมาด้วยใจนะฮะมาจากปราจีนนะครับผม
ยังติดเจ้าเอ
มาด้วยใจครับแต่ว่าตังค์เดิมมันนะ
เจ้าบอลยิง
ครับผมวันนี้สมทบทุนเท่าไหร่ครับวันนี้
ยังติดเสียผู้สาประตู
3 3
นี่ครับเนี่ย
30 30
กลับมาที่ครูชัย
เท่าไหร่ยัดลงนี้เลยนะฮะ
ตอกส้นมาที่เจ้าอ๋องบอลลง
ยัดแล้ว
ยัดแล้ว
สวยครับลูกนี้มาที่
เราไม่เป็นคน ผู้ประสงค์ไม่ออกนามครับ
ไม่ออกนาม
เกม
นะครับผมอันนี้คุณ
พี่เกมมองหา
ต้นนะฮะ มาจากไหนครับวันนี้
ใครไม่เจอ
มาจากร้านซุ่มไก่ครับผม
มาที่เจ้าป๋อมมาพี่การ
ซุ่มไก่
คาราโอเกะครับผม
โฆษณาเลย
ไอ
ยังมันก็บอลเบอร์57 ไปอยู่ไหนครับลงไปมีประโยชน์หรือเปล่าครับ
ร้าน ซุ่มไก่คาราโอเกะ อยู่แถวไหน
เยื้องๆสนท่าเรือครับ
ที่เจ้าป๋องล็อกมาที่เจ้าอ๋องมอง
อ๋อรับบัตรเครดิตไหมฮะ
ไม่ครับโอนอย่างเดียวครับโอนอย่างเดียว
ล็อก ซ้าย ไม่ยิงครับไม่ได้ยิงครับโดนตัด
ครับผม
โดนตัด
ของเราเตะคู่ไหนฮะเตะคู่ไหน
บรรยากาศตัดมาแล้วครับพาบอลขึ้นมาทะลุโอ้โหให้เจ้าตึก
คู่เย็นๆครับแดดๆไม่ ไหวครับแดดๆไม่ไหวครับ
แสดงว่าทีมนี้เอาเปรียบชาวบ้านนะเนี่ย
ลูกนี้
นี่อยู่แล้วอยู่แล้ว
เจ้าตึกไม่พร้อมนะครับ
ทีมมีแผนทีม
เราของเรามีกระหังด้วยนะ
บอล ยาวไปถึงผู้สาประตูมาที่พิตะ
โอ้โห
กระหังกิน
มาที่บัง
ดูกระหังแล้วตอนแรกว่าจะกินขนมจีนตอนนี้ไม่อยากจะกินแล้ว
มาที่เจ้าอ๋อง ให้
เลียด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 
กินไม่ลง
ไปที่ครูชัย
อ่ะหลังมากี่คนมาเนี้ย
ตักข้ามมาครับ
มาเยอะครับมาเยอะ
มากี่คน
ให้พิการ
ตั้มโซคู
มาเยอะครับทีมงานโซคูมา
สวยงามครับลูกนี้
เยอะครับมาเยอะ
วันนี้มีโซคูมาแล้ว
การมองหาเพื่อนก็ไม่มี
โซคู
มีอยู่ข้างนอกกำลังเสริมอยู่
ใครครับ
นะ
รอบๆนี้เลยครับ
คืนมาที่เจ้าป๋อง
เผื่อมันมีเรื่อง
โซคูด้วยแล้วก็มี
ไปที่พี่เจมส์
คนนิ่งโชว์มีแก๊งโซคูแล้วก็แก๊งขำกิ้ง
ยกซ้ายโอ้โหชนเสาครับลูกนี้โอ้โห
ไม่เกี่ยวกับวงโซคูนะไม่เกี่ยวเลยครับ
ยังไม่ออก
มันเป็นชื่อ
โซ คูนี่เป็น
มาที่เปิดข้ามไปครับ
ติดฟิล์มนะฮะโซคู โอ้ย
ออกข้างไปครับลูกนี้
ทำป้าย inkjet กราฟิกต่างๆนะครับ
เพื่อนพีเอฟซีจะได้เตะจากประตูมา
รับทำป้ายนะครับ วันนี้ท่านรองเราก็มานะครับท่านรอง ครับ อันนี้เป็นไงฮะ
คู่ที่สองเพื่อนนครพนมกับทีซีรอ
วันนี้มาชมบอลครับ
ก็
การกุศลครับช่วยอัคคีภัยร้านเปียกครับ
ให้พร้อมครับลูกนี้สวยครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับ
ครับผมครับขอบคุณนะครับวันนี้ท่านรองมาร่วมด้วยฮะเชิญกินขนมจีน
ครับผม ครับ
ไปที่ตึกรถตู้คืนมา
ต่อแล้ว
ได้ครับ
ที่เจ้าบอล
ครั้งที่สองแล้วอร่อยมาก
เจ้าบอลมองหาเพื่อนเงี้ยครับยิงครับโอ้โหลูกนี้
ครับผม
ข้ามคาน อ้าวเพื่อนคุณชายเปลี่ยนตัวมาเล่นเอาพิการออกครับเอาจูซาร่าลงไปครับ
นะครับ ป๋าเปียของเรานะครับ ป๋าเป็นไงวันนี้กำลังใจ
เมื่อคืนนั่ง
กำลังใจเพียบเลยวันนี้
คุยงานกันจูซาร่า
กำลังใจล้นหลาม
ล้นหลามล้นหลาม
ตี 2ครับ
ครับโครงการอัคคีภัยร่วมใจเพื่อนช่วยเพื่อน
เพื่อนช่วยเพื่อน
เราจะไม่ทิ้งกัน
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
วัน
ไปที่พี่เจมส์พี่เจมมาที่ชูชัย
นี้ มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยมีใครบ้าง
วันนี้นะครับวัน
ชูชัยตัก5
ทีมฟุตบอลนะครับ
บาท
ครับ
ก็มีพี่ไม้
ถึง
ไมเดโฟ
เดฟโฟ
<laughs> จูซาร่าลงไปชนประตู
ก็ครูเทนการช่างนะฮะทีม
เป็นการช่าง
เพื่อนเพลงเปลี่ยนตัวครับ
เพื่อนนครพนม
แต่บอล
แล้วก็มี
ยกมือแล้วเปลี่ยนใหม่
เพื่อนคนเพลง
เพื่อนคนเพลง
เสีย
นะครับ ลงมาเลย
2020
2020 ของเสีย
คุณ
เสียอาร์ต
อาร์ตนะครับ แล้วก็
ครับ
ท่านทนายธงครับ
ครับ
ทนายธงทีซีรอครับ
ทีซีรอ ครับฮะ
แล้วก็มีของเพื่อนรวม
เล่นไปก่อนบอลยังไม่พร้อม
ดารา จิตอาสา
ครับ
นะครับ ก็มีโคลนนิ่ง
ครับ
บอลอยู่ที่เจ้าดำครับเจ้าดำพาบอลขึ้นไปยังติดผู้ชายแต่ยัง
ของ อีทโปงลางสะอื้นนะครับ ขอบใจมากน้องชาย
ได้บอลอยู่ครับ
ที่
ติดที่จู
ประสานงานทุกเรื่อง
มาที่ป๋องป๋องมาที่อ๋อง
แล้วก็มี
อ๋องยังตักไปให้ชูชัยชูชัยติดเทียมานะ
ท่านนายก จะมามอบถ้วยนะครับท่านนายกสมาคม
ลูกนี้
ผู้สื่อข่าว
ครับ
ชูชัยไม่ผ่านเทียมานะ
ออนไลน์นะฮะ ก็มาเป็นเกียรติมอบถ้วยให้ทางนู้นนะครับ
เตะทิ้งไป
มีถ้วยให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านรองนายกนั่งอยู่ฝั่งโน้น
ครับผม
เปลี่ยนตัวเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
เปลี่ยนตัวเลย
มีน้ำดื่มมาจากไหนน้ำดื่ม
น้ำดื่มมาจากคุณหยกนะครับ
หยก
คุณหยก
หน้านนท์
คุณณรงค์
ครับผมสาม
น้ำดื่ม 35 แพ็คใช่ไหม
บัง ให้เจ้าเป๊กมาล้ำหน้าครับลูกนี้
สาม ครับผม 36
ก็ขอบคุณมากๆครับพี่ๆน้องๆทุกคนที่ ยัง มีน้ำใจช่วยเหลือกันตอนที่ยังลำบากนะครับ
ครับ
ครับแล้วต่อไป ถ้า
ลูกนี้ล้ำหน้าครับ
สมาชิกท่านใด ประสบ เหตุหรือว่ามี
ตัดมาที่หมายเลข 13 13ให้มาที่ 45 45 มองแทงทะลุช่องออกไปให้เจ้าเล่ครับ
อะไรให้ทาง สมาคม ได้ช่วยเหลือ เราจะดูแลกัน ตลอดไปนะครับ
ก็ต่ออย่างนี้จะมีเอยาดองอย่างนะเอยาดอง
ตกริมซ้าย ตัก
อุบัติเหตุ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปเยี่ยมคุณเอยาดองนะครับ
มาที่เจ้าคูณ คูณออกมาที่หมายเลข 45 45 มองแล้ว
ครับสมาชิกของเราเหมือนกัน
ล็อก
กินยาดองแล้วก็ไปคาของ
ออกมาทางขวามาที่ 13ลูกนี้สวยครับเปิดข้ามไปถึงหัวเจ้าเล่
ก็อุบัติเหตุนะฮะ เฉียวชนกับรถปูน
ไม่
อยู่โรงพยาบาลเพชรเวชนะฮะ
นะครับคืนมาที่ตึกรถตู้ยิงครับลูกนี้
ของเรา ก็จะจัดกิจกรรมให้นะฮะ
ติดที่หัวพิตะ
ครับครับ
พี่น้องเราไม่ทิ้งกันนะครับ
อีกที
ครับผม
เข้ามือผู้รักษาประตู
วันนี้ป๋าก็พวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กำลังใจล้นหลาม
มาที่
โอเค
ป๋องป๋องไปที่อ๋อง ไปที่เอ้าได้จับบอลแล้ว
ถ้วยรางวัล
หมายเลข57ส่งให้ใครครับ คุยกันหรือยัง
นี่
<laughs> เอ้ เพิ่งออกมาจากวัดครับ
ถ้วยรางวัลสวยๆนะครับวันนี้
เอาจีวรเก็บไว้ในกระเป๋า
เป็นที่ระลึกนะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนชุดลงไปครับ
รางวัลที่ระลึกเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับฟุตบอลการกุศลครับ 12 กันยายน
สำหรับหมายเลข 57
2563
บอลยังอยู่ที่ครูชัย
นะครับผมเพื่อนช่วยเพื่อนนะฮะ
เปิดข้ามมาที่เจ้าเอ๋เจ้าเอ๋ให้มาที่ป๋อง เอ๋มาที่เอ๋ เอ๋มองหามาที่อ๋อง
ครับฟุตบอลการกุศล
มองหา
ครับวันนี้นายกเราก็มาถึงแล้วครับ
ไปครับไม่มี
สวัสดีครับนายกครับ
ใครเข้า นะครับที่ไปออกไปทางหมายเลข 57
เป็นไงครับวันนี้สมาชิกเรา
ก็เข้มแข็งดีค่ะ วันนี้เราก็มาเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกเราที่ได้รับผลกระทบจาก
โอ้โหลูกนี้ติดอีกแล้วครับนี่นะตัวทำเกมครับของ เพื่อนครูชัยครับหมายเลข
อัคคีภัยนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอให้ครอบครัวเขาปัญหาทุกอย่าง
57ทำเกมเสียครับ ไม่ทำเกมดีนะ
ผ่านเข้ามาได้ ทุกอย่างก็จะผ่านออกไปได้เช่นกันเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะ
นี่เจ้าดำออกไปที่เพื่อนหมายเลข 8
<laughs> ไม่มีแค่นี้นะครับ
กลับมาที่เจ้าดำ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับ
ไปที่45
เอยาดอง
สำหรับคุณเอยาดองก็หายไวๆ
มองหาเพื่อน ไปที่เจ้าเล่
ครับ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงไวๆหายวันหายคืนนะคะ
เล่คืนไปที่ดำ มองหาเพื่อน
ครับ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
แทงทุกช่องมายังติดที่ผู้ชัย
รอเคสต่อไป
ไม่มีแล้วค่ะจบแค่นี้นะคะ
ผู้ชัยออกมาที่เจ้าเป็ก
ไม่ต้องมีเคสอื่นแล้วค่ะ
ครับ <laughs> ต่อไปกระชับมิตรอย่างเดียว
เป็กพาบอลเข้าไป
ค่ะ
ครับผม
อ้าว
ครับผม
เบอร์ 57 บอกแล้ว
ทีม พี่ไม้นะครับไม้เดฟโฟนี่
นะครับ
เป็นไงพี่ไม้วันนี้
ครับบรรยากาศ
ครับ
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
ก็รู้สึกไงฮะความรู้สึกเพื่อนช่วยเพื่อน
นะฮะ เพื่อนเพื่อนครับโอเคนะครับนี่คือพี่น้องเราครับก็พี่น้องเรา ได้รับความเดือดร้อนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ครับผม
ถือว่า นะครับได้มาร่วมทำบุญนะครับออกกำลังกายด้วยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่านะครับขอบคุณทุกท่านครับที่มีส่วนร่วม
อีวานลงเลยมาลงเลยลงเลย
ขอบคุณเพื่อนสื่อข่าวออนไลน์ครับที่เป็นแม่งานนะครับขอบคุณ
ลงแทนพี่เตี้ยเลย แกจะหายใจทางปากแล้วนะ
อีท ตรงรางสะอื้นนะครับที่ ดำเนินงานจัดงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมวันนี้ครับ
ฮะ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ไม้เดฟโฟนะครับผมขอบคุณป๋าเป็นไงครับลงยังฮะ
บอลมาที่
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
เจ้าป๋อง
จะตายห่าแล้วนะ
ยังคืนที่ครูชัยครูชัยมอง ไม่ติดเจ้าคูณครับลูกนี้
อ่ะ ฟุตบอลเพื่อนช่วยเพื่อนนะฮะเราจะไม่ทิ้งกัน นะครับ
ยังติดที่ติดรถตู้ครับแต่ลูกนี้ล้ำหน้า
ก็ดำเนินการอยู่ตลอดนะครับ ในนามโคนิ่งโชว์ FC นะครับก็จัดตลอดนะฮะ I love you Band นะครับ
บอลยังอยู่ในการครอบครองของเพื่อนผู้ชัยครับ
ก็จัดเรื่อยนะฮะ นี่นะครับ สวัสดีครับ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 โอ้โห
มาที่เจ้าจูครับจูมองอะไรพี่น้องกันนะครับนั่นน่ะ
มากันเยอะเลยครับวันนี้ <laughs> ป๋าชาย เจอกันอีกแล้ว
เบอร์ 2กับเบอร์4 นี่พี่น้องกันนะครับ
สายอะไรสายอะไร
ใส่ฮึบใส่ฮึบ
โอ
สายฮึบ้
ยยังติดไม่
ฮึบหรือทึบ
วันนี้หนีหง
ผ่านครับ
นี่หง
หนีหงมาอยู่เยอรมัน
เรามีตัวแทนไปหง
จูกับเสียวานี่กับพี่น้องกัน
วันนี้มายุค 90เลยฮะเยอรมัน
ครับแต่วันนี้เล่นคนละทีม
นะครับผม
เชียร์ตั้งแต่เกิด โอเคครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับป๋าชายนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้เราจัดตลอดนะครับ เพื่อนช่วยเพื่อนไม่ทิ้งกันนะครับ
งานก่อสร้างที่ต้องการเครนใหญ่ๆนะครับ
โคนิ่งโชว์ FC I love you Band
ต่อเสียวาน่าได้เลยครับ
นะฮะ เดี๋ยวเทปหน้านะฮะ เราก็จะ เก็บบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะ โอ้โห อันนี้หนีเที่ยวหรืออะไร ชุดฮะ
หนีเที่ยว
โอ้โห รายงานตัวด้วยรายงานตัวด้วย มีกี่ตัว
มีสองตัว
มีสองตัวค่ะวัน
ค่ะ
ไล่
นี้
ไล่
สวัสดีค่ะ ลิ้นจี่ปองลังสะอื้นค่ะ
สวัสดีค่ะ บานเย็นโคนิ่งโชว์ค่ะ
อ่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็มา ฟุตบอลการกุศลของพี่
พี่
เจ๊กสายไหมนะคะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยอัคคีภัยนะคะ
อัคคีภัย
ค่ะ
ค่ะ
ร้อนจริงๆเลยค่ะ วันนี้ร้อนมากค่ะ
ร้อนรุ่มเหลือเกินค่ะ แต่เราก็ไม่ร้อนนะคะ เรามาด้วยใจ
เรามาหาอะไรแม่เรามาหาอะไร
อ่ะ
เรามาจัดฟุตบอลการกุศล
อ้าวเราไม่ได้มาหาผัวเหรอแม่
เฮ้ยหาได้ก็ดีค่ะผัว
ไม่ใช่
จะได้คืนนี้แหละ
ได้คืนนี้แหละโอ้นักฟุตบอลเยอะแยะเลย
เพราะนักฟุตบอล 8 ทีมอ่ะ
8 ทีมโอ้ยเลือกแย่งกันด้วยไหม
4 คู่ นี่รู้สึกขาดอีก2 ตัวเนี่ย
ค่ะอีก2 ตัว2 ตัวติดเรียนค่ะ
แตงซัน
แดงซัน
ค่ะแตงซันไม่มาค่ะติดเรียนนะ
ค่ะ
โอเค
ติวหนักอยู่ช่วงนี้น้องๆไม่ได้มาค่ะ
อ่า
ค่ะก็เลยมีสองสาวนี้มาแทน
โอเค
สองสาวเลย
สองสาวเหลือน้อย
วัน นี้ป๋าเปียกก็ happy แล้วโอเคแล้วทุกคนมีกำลังใจขึ้นเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูมีฉายานะแม่
ร่วมด้วยช่วยกัน
บ้า
ลิ้นจี่หีทองแดง
ไอ้ยา
เบนนี่
และเบนนี่
อะไรสีอะไร
อะไรดีคะ
สีอะไรอ่ะ
สีเหย
แหบเอ้ย
โอ้โห
บ๊ายบายค่ะ
ทั้งเหย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
โอเค เจอกันเจอกัน
จ้า
ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับผมโอกาสหน้าเทปหน้านะฮะคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม เอาดีครับโอเคนะฮะ เทปนี้คลิปนี้ พอกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ